เรื่องของปัญหายาเสพติดกันบ้างนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขามีการจัดกิจกรรมครับรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกที่ สิบหก มิถุนายนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ นายชาทิพย์รุจนะเสรีครับผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเปิดกิจกรรมรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยมีภาคเครือข่ายจากส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คนครับและทั้งหมดได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อต่อต้านยาเสพติดครับ
ครับแน่นอนนะครับว่ากิจกรรมนะครับภายในประกอบไปด้วยนิทรรศการต่อต้านยาเสพติด โครงการ To be Number One การแสดงดนตรีและ Cover Dance จากนักเรียนนักศึกษา มีการมอบเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณ ให้แก่หน่วยงานและบุคคลที่มีผลงานดีเด่นนะครับ ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายด้วยกันซึ่ง